องค์ขลุกหนุมานมาแล้วให้หน้าที่การงานข้าจงรุ่งเรือง ทุกที่ที่เดินไปมันต้องสะเทือนโอ้โอมขลุก ข้าปุหนุมาน โอมขลุกกูจะปลุกหนุมานให้หน้าที่การงานข้าจงรุ่งเรือง ทำการสิ่งใดก็ให้สะเทือนทั้งเมืองมั่งมีซึ่งเงินทองไม่มีวันต้องพ่อง ลูกมากราบปู่ด้วยใจศรัทธาหลวงปู่ศิลาจงคุ้มครองลูกที่เดินทางไกลกี่ร้อยกิโลก็มาขอพรหนุมานโชคปู่จงให้คุ้มครองวันนี้กิจการยังไม่ดีเท่าที่ควรคนเดือน ยังขาดไม่มีที่พึ่ง แต่ไม่หวั่นใจเพราะปู่ท่านคอยหนุนให้โชคและบุญส่งลูกไปให้รู้ชาหนุมานโชคพลานบนคอ ให้ร่ำรวยขึ้นมาได้ทรัพย์ไม่ต้องรอองค์ลุกกูจะปลุกหนุมานทุกอย่างต้องรุ่งเรืองไม่มีทางสะดุดทำการสิ่งใดสะเทือนทั้งเมืองมั่งมีทั้งเงินทองไม่ต้องพึ่งดูให้โชคทั้งเมืองเมืองทักทุกทาง จะทิ้งไหนอย่าได้มนมองบารมีปู่คุ้มครองป้องกันปลอดภัยทุกที่ที่ไปนี่ใช่ตลอดทางบูชาหนุมานให้แรงได้ขึ้นสูงจากการลงทุนต้องได้ทุนคืนมาทุกฝันที่หวังต้องสานต่อให้จริงขอปู่จงคุ้มครองให้ลูกได้มั่งมีไม่มีอะไรไม่หยุดฉันได้หรอกงานที่ทำขอให้ดังเหมือนผู้ใหญ่ก็หนุมานหนุนพาหลังไม่ลดน้อยสะเทือนเมืองเงินทองมาแบบรัวบูชาหนุมานโชคพลังบนคอ ให้ร่ำรวยขึ้นมาได้ทรัพย์ไม่ต้องรอองค์ลุกกูจะปลุกหนุมานทุกอย่างต้องรุ่งเรืองไม่มีทางสะดุดทำการสิ่งใดสะเทือนทั้งเมืองมั่งมีทั้งเงินทองไม่ต้องพึ่งดวง บารมีปู่คุ้มครองให้ทุกทางหนุมานโชคพันล้านพลังต้องยิ่งใหญ่ชีวิตมันนี้ตาหลอดเส้นทางนี้ให้โชคหนุนคุ้มครองจนสำเร็จ